อ้าวก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับพบกับผมในรายการ DRR กันนะครับนะ ซึ่งวันนี้นะครับกับผมก็อยู่ในเกม GTA V ก็ได้ทำการลง mod ของในด้าน skin ของ Alex Mercer ซึ่งเป็น พระเอกในด้านพระเอกในเกมของ Prototype 1 นะครับ วันนี้นะครับนายเดียวก็จะมาทำการเปลี่ยนในเกม GTA V กัน ตอนนี้นะครับก็อยู่ในคอนโดอันสุดหรู แลกคอนโดฟก่อน คอนโดเนี่ยบอกเลยว่าซื้อมาหลายล้านมาก ไม่อยากจะโม้ นี่ดูวิวด้านล่างก่อนซึ่งในการเกรียนครั้งนี้นะครับเราจะไปที่ค่ายทหารกัน เพื่อจะไปเอาเครื่องบินเจ็ตลืมไปแล้วว่าค่ายทหารแม่งอยู่ตรงไหน อยู่ในวะหยัดแหมมอยู่ไหนวะ ถ้ากับผมจำไม่ผิดมันน่าจะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้มั้ง อยู่นี่แหละ ใคร มึงกลัวใครมึงกลัวใครมึงกลัวใครหยัดแหมมึงกลัวใครรับหยัดแหมรับ <laughs> หยัดบอมหยัดแหมจะมึงมาโผล่ตรงนี้วะ หมดดอ อีตึงอยู่แล้วแหมกับรถปัดน้ำเหรียมดอก็ดอจริง หยัดแหมขับรถภาษาอะไรมึงอ่ะ การทหารยังอีกไม่ไกลเราจะใช้ทางลัดในทางเข้าเพื่อให้ความรวดเร็ว ก็อเล็กเมอร์เซอร์กูขับรถไม่เป็นเลยปอนแล้วยัดแมม เขาบอกว่าตรงนี้มันมีพวกแก๊งหนึ่งนะ แก๊งไหนมันร้อยแก๊งไหนมันร้อยมาอยู่กับอเล็กเมอร์เซอร์ของเรา ต้องใช้ปืน ยิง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  ก็ยังไม่มีใครแสดงว่าไม่มีจริงนะครับแก๊งพวกร้อยๆพวกนั้น เราเห็นทางเข้าของค่ายทหารแล้ว มันอยู่ทางซ้ายมือนั่นเองแต่เราจะไม่เลี้ยวเข้าไปเราจะพุ่งตรงเข้าไป นี่แหละอย่าแพ้ทางที่เร็วที่สุดแล้ว 3 2 1 Let's go โลตัส อุจจาระแบมวิ่งเลยรออย่างแรงโอ้ยโอ้ย แมมเร็วจนแมมแม็กห้าอยู่เลยดอว่าดอจริง อันนี้ก็ได้ทำการ ติดดาวไปที่เรียบร้อยแล้ว เราจะไปหาเครื่องบินเจ็ตกัน ผมก็ไม่รู้ว่าเครื่องบินเจ็ตแม่งมันอยู่ตรงไหน ตอนนี้แมปมันก็หายเพราะว่าลงมอดไปเยอะเกิน ซึ่งมันเป็นอะไรที่เหี้ยมากๆมึงยิงใครมึงยิงใคร มึงยิงใครมึงยิงใคร เห็นไหมมึงยิงใครมึงยิงใครมึงยิงใครรถกูกันกระสุนรถกูกันกระสุน โอ้ เห็นไหมรถกูกันกระสุนแต่ไม่กันระเบิดว่าโด นี่ดูดาบดูดาบดาบของอเล็กเมอร์เซอร์เอามึงหล่นมาทำไมมึงหล่นมามันก็เสร็จกู ดาบแทงฟัน ฟาดฟาดเข้าไป ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะไม่มี ทหารอยู่แล้วนะครับในรถถังเล็กนี้ เราจะทำการโดรถถังกัน เดี๋ยวยิงกัน มึงยิงใคร มึงยิงใครมึงยิงใครใช่ไหมมึงยิงใครใช่ไหมมึงยิงใคร อ้าว เดี๋ยวเราทั้งระเบิดแล้ว กูนี่ขับรถแล้วไม่เป็นทุกเลย อุ้ยอุ้ยอย่าแม่อุ้ย อุ้ย มันยิงกันจังวะ กูคืออเล็กเมอร์เซอร์กูอเล็กเมอร์เซอร์รู้จักไหมอเล็กเมอร์เซอร์ในแดนของ GTA วีตบหน้าตบหน้า ยัดมาอุ้ยขับรถนิดวดโด ไม่ได้ขับดีกูเฮ้ยเราเจอเครื่องบินเจ็ตแล้ว แล้วก็จะไปรีบเอาเครื่องบินเจ็ตก่อนที่พวกรถถังมันจะยิงแต่ว่า น่าจะไม่ทันเราต้องยิงมันก่อน รถถังแม่งก็โคตรอึดเลยเราจะใช้ทางด้านปืนของ ชื่ออะไรว่าปืนเร็วกันเร็วกันหรือเปล่าก็ไม่ ต้องยิงมา ยิงยิงยิง มันอาจจะช้าไปหน่อย ต้องใช้ ปืนนี่เป็นปืนลูกดอกระเบิดยิงไปรัวๆเห็นไหมแกยิงรัวๆได้ว้าเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันดักหน้ากู ไปแล้วเว้ยขึ้นแล้วเว้ยขึ้นแล้วเว้ยขึ้นแล้วเว้ย เฮ้ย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  มึงมาจากไหนนี่เหี้ยอเล็กอเล็กลุกขึ้นอเล็กอเล็กพลาดอเล็กพลาด ดีมากอเล็ก เห็นไหมอเล็กพูดพลาดแล้วมันเด้ออันนี้ แต่ผมต้องทำการหนีก่อน หลังจากที่ผมหนีไปได้แล้วสักพักหนึ่งก็ดาวก็ลดไปแล้ว แต่ผมอยากสงสัยนะครับคนมันเข้าค่ายทหารโดนทหารแม่งไล่ยิง แต่ถ้าจะเป็นสัตว์ลาจะว่าไง เหยียดแมม ไอ้เจ้ามนุษย์ ไอ้ มนุษย์ใครวะ ไปเลยไปเลย ไอ้พวกมนุษย์มันเข้าค่ายทหารไม่ได้เข้าแล้วโดนจับ ไอ้เจ็ดแม่ กูคือแมว มาดูกันว่า แมวจะเข้าได้หรือเปล่า แม่คอปเตอร์คอปเตอร์ ชีลุกนี่วะ เราอย่าไปสนใจเราต้องเข้าค่ายทหารไป มาดูกันว่าเราจะเข้าค่ายได้หรือเปล่า เจ็ดแม่เป็นแมวก็ถูกจับ ค่ายทหารประเทศไหนมึงวะ กูคือแมวอมตะ ไม่ตายง่ายๆหรอก <laughs> อย่าเลยลิงฟ้องให้ตื้อเอกบอกมาดอ แม่มึงเคยเห็นไหมลิงเนี่ยลิงเนี่ยมึงเคยดูหนังไหมพาไปพบวานอนกูนี่แหละลิงซีซ่าซีซ่ารู้จักหรือเปล่า พาไปพบวานอนลิงลิงโตบลิงโตบลิงโตบ เจ็ดแม่ยิงกูได้ ยิงลิงโตบครับลิงโตบลิงโตบ ในค่ายทหารนี่ดูเหมือนว่าจะไม่ปลอดภัยสักเท่าไหร่ เหยียดป้อมเหยียดแมมกูไม่เอาแล้วดอว่าดอจริง กูจะเอาเครื่องมีเจ็ตก็เอาไม่ได้แต่แม้มีขับรถใน ประธานที่กองค่ายทหารก็ขับไม่ได้แม้โดนระเบิดที่ไม่มอด มันเป็นอะไรกันนักหนาเนี่ยเมืองรถฟานโตส รถฟานโตสมันเป็นเหี้ยอะไรนักหนา ลิงอย่างเราทำอะไรไม่ได้เลย <laughs> เจ้ามนุษย์ เจ้ามนุษย์มึงเคยเห็นลิงกระโดดใส่หรือเปล่าเอามึนมึนอย่าไม่มึนมึงจะท้าต่อยกับลิงเหรอ
What's your problem?
จิตใจมึงทำด้วยอะไร ทำไมมึงชกลิงอย่างนั้นถ้าลิงชกกลับมั่งมึงจะรู้สึกยังไง รู้จักไหมลิงฟีฟ่าลิงฟีฟ่าลิงฟีฟ่ารู้จักทางการด้านหลบของการวิชาการต่อสู้ มามึงมาอย่าแม่มึงมามึงมาอย่าแม่มึงมาหลบ ชกท้อง
Bring it, motherfucker!
เอามึงเล่นลุมมึงเล่นลุมมึงทำไมต่อยกู3 ทีรวด4 ที 5 ที 6 ที เงี้ยแม่มทีเดียวทีเดียวกูทีเดียว มึงคิดผิดแล้วที่จะเล่นกับกูบอกแล้วว่ากูมีดาบ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับนายเดียก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมนะ อยู่กับรายการ DRR นะครับปากเกมภาคแบบภาษาใต้นะครับผม ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ <laughs> มึงเห็นไหมลิงถลายลิงถลาย